คลิปสั้นๆแนะนำเหรียญนะครับคลิปนี้พูดถึงเหรียญ2บาทสีเงินนะครับเหรียญ2บาทสีเงินนะครับสอบถามกันมาบ่อยนะครับยังไม่เข้าใจกันอีกเยอะเลยนะครับแบบที่ผมรับซื้อแล้วก็สามารถพบเจอได้บ่อยๆก็คือปี50นะครับ2บาทสีเงินผลิตออกมา3ปีพศ48 49 50นะครับ3ปีพศเท่านั้นนะครับแบบปกติ48 49ยังไม่รับนะครับนี่ถ้ารับซื้อก็คือจะรับซื้อแต่ปี50นะครับยังพบเจอกันบ่อยๆนะครับราคารับซื้อเหรียญละไม่เกิน4บาทนะครับนี่นะครับย้ำชัดๆเลยนะครับสีเงินแบบธรรมดาทั่วไปแบบที่พบเจอกันบ่อยๆรับซื้อปี50นะครับเหรียญละไม่เกิน4บาทนะครับราคารับซื้อไม่เกิน4บาทส่วนใครที่สนใจต้องการที่จะซื้อไปเก็บนะครับผมขายออกในราคาเหรียญละ5บาทนะครับ นี่สอบถามได้นะครับราคา ซื้อขายไม่ได้สูงนะครับเล่นกันหลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับซื้อไม่เกิน4บาทขายตอนนี้เหรียญละ5บาทนะครับอันนี้เป็น2บาทสีเงินแบบแรกนะครับ2บาทสีเงินแบบที่2ที่รับซื้อนะครับไม่ใช่เหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับอันนี้แบบปกตินะครับแนะนำไปแล้วนะครับซื้อไม่เกิน4บาทนะครับคราวนี้มาดู2บาทสีเงินแบบที่มีราคาแพงนะครับหลายๆช่องหลายๆเพจก็ทำคลิปรับซื้อนะครับคือ2บาทสีเงินแบบนี้เหรียญนี้เลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญจริงๆที่มีการพบเจอนะครับไม่ใช่เหรียญปกตินะครับเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตผิดพลาดยังไงนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญผิดเนื้อนะครับ นี่นะครับดูที่ปีพศ ปกติที่เราพบเจอกันบ่อยๆก็คือปี48 49 50แต่ว่าเหรียญนี้เป็นปี57นะครับ นี่นะครับเป็นปี57นะครับแล้วเราสังเกตยังไงปกติเหรียญ2บาทนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปี51นะครับ ง่ายๆเลยนะครับคือปี50เนี่ย ปี50เป็นปีสุดท้ายของ2บาทสีเงินแล้วพอเริ่มเป็นปี51นะครับจะเป็นสีทองจนถึงปัจจุบันจนถึงเหรียญของในหลวงรัชกาลที่10ก็เป็นสีทองนะครับ นี่นะครับตั้งแต่ปี51จะเป็นสีทองแต่ว่าถ้าใครเจอเหรียญ2บาทสีเงินปี51อันนี้แหละครับของหายากของที่มีราคานะครับ2บาทสีเงินตั้งแต่ปี51ขึ้นไปแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับรับซื้อ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับผมไม่มีตัวอย่างปี51นะครับผมมีตัวอย่างปี57คือเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับเงื่อนไขการรับซื้อก็คือเป็นเหรียญ2บาทสีเงิน นะครับเงื่อนไขแรกก็คือเป็นเหรียญ2บาทสีเงินเงื่อนไขที่2ก็คือปี51ขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นปี57ก็อยู่ในเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่3ก็คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ นี่นะครับแม่เหล็กดูดติดถ้าใครมีแบบนี้2บาทสีเงินปี51ขึ้นไปแม่เหล็กดูดติดรับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับบางคนบอกว่าทำไมไม่บอกเขาไปเลยว่าเป็นเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับคือเหรียญเนี่ย จุดสังเกตนะครับไม่ได้สังเกตที่ลักษณะของการปั๊มเบี้ยวนะครับคือบางเหรียญก็เบี้ยวแต่ว่าบางเหรียญที่พบเจอนะครับก็ไม่ได้เบี้ยวนะครับเราจึงสังเกตลักษณะของการปั๊มเบี้ยวไม่ได้บางเหรียญที่พบเจอนะครับก็ได้ center ปกตินะครับถ้าเราสังเกตว่าเป็นเหรียญเบี้ยวอาจจะหาไม่เจอนะครับจุดสังเกต3ข้อง่ายๆเลยก็คือ2บาทสีเงินตั้งแต่ปี51ขึ้นไปแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับย้ำนะครับถ้าเกิดว่าตรงตามเงื่อนไขนี้ไม่ว่าเหรียญของท่านจะเบี้ยวหรือไม่เบี้ยวก็ขายได้นะครับขอแค่เป็นเหรียญ2บาทสีเงินตั้งแต่ปี51ขึ้นไปแล้วก็แม่เหล็กดูดติดนะครับแบบนี้รับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับเหรียญนี้ก็เหรียญจริงๆนะครับ บางคนบอกว่าเหรียญเขาไม่ผลิตจะเจอได้ยังไงนะครับ ถูกต้องนะครับเหรียญไม่ได้ผลิตแต่ว่าเหรียญที่มันมีออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นความผิดพลาดไม่ได้ตั้งใจผลิตนะครับ ก็เลยได้มาแบบนี้แล้วก็มีราคาซื้อขายกันนักสะสมต้องการนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้ส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับเหรียญจริงก็มีให้ดูนะครับนี่2บาทสีเงินปี57แม่เหล็กดูดติดแรงๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเอาเหรียญทองเหลืองแบบนี้นะครับเอาไปชุบ แม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะครับแล้วก็น้ำหนักก็จะไม่ได้ด้วยนะครับนี่เหรียญนี้น้ำหนักจะไม่เท่ากับเหรียญอื่นนะครับเป็นวิธีการตรวจสอบอีกทางหนึ่งนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้คลิปนี้ใครมีแบบนี้ขายได้นะครับ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ